อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับผมขอเสนอยำวุ้นเส้นนะครับผมแต่ผมกินแบบนี้นะผมกินแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก <laughs> ฉะนั้นมาดูของกันนะครับมีวุ้นเส้นมีพริกเนี่ยเมื่อกี้โชว์วุ้นเส้นไปแล้วเรามีโชว์พริกนะฮะ แล้วก็มีนี่หอมหัวใหญ่ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะฮะแล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศนะครับผมเดี๋ยวดูไว้นะดูไว้นะของไม่เยอะ ของไม่เยอะนะเนี่ยแล้วก็มะนาว เนี่ยมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวความแซ่บ แล้วก็นี่ครับหมูบดหมูสับ ได้หมดเลย <laughs> เรียกอะไรก็ได้ แล้วก็นี่ครับถั่วลิสงถั่วลิสงคั่วนะครับผมไม่ต้องป่นนะเอาเป็นเม็ดๆงี้ แล้วก็นี่ครับน้ำกระเทียมดองเอ้ยไม่ใช่โทษโทษน้ำมะนาวดอง มะนาวดองนะ <laughs> แล้วก็นี่ครับต้นหอมผักชี ซอยเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะมาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับผมผมก็จะเป็นการซอยพริก เนี่ยซอยพริกอย่างนี้นะฮะ มาซอยพริกเสร็จแล้ว เอาใส่ถ้วยไปก่อนนะ ต่อไปก็จะมาหั่นหอมใหญ่ มาหั่นหอมหัวใหญ่กันนะครับผม ทีนี้หอมหัวใหญ่เนี่ย ตัดหัวตัดท้ายนะผมใช้ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งลูกหรอกเนี่ยแล้วก็ซอยเป็นเส้นๆเงี้ย หั่นให้มันเป็นเส้นๆนะครับผมหั่นไปเรื่อยๆเลย เนี่ยพอได้ประมาณสัก ครึ่งของครึ่งแล้ว1 ใน 4แค่นั้นแหละ จากนั้นแล้วว่าทำมะเขือเทศต่อมะเขือเทศผมใช้ครึ่งลูก แค่นี้เอง หอมใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละครึ่งของครึ่ง แล้วก็มะเขือเทศก็ครึ่งลูก ครึ่งลูกนะครึ่งลูกไม่ใช่ครึ่งลูก <laughs> เนี่ยมะเขือเทศก็เป็นเส้นๆเหมือนกันนะฮะ มะเขือเทศเสร็จแล้วอะไรต่อนี่มะนาว มะนาวอะชึบเป็นไง สวยงาม <laughs> หั่นเองชมเอง <laughs> มะนาวก็ใช้ประมาณ3ลูก ถึงมั้วะ ไม่ถึงผมใช้ลูกเดียว <laughs> ใช้ลูกเดียววันนี้แล้วก็ถ้ามันมีเม็ดก็อย่าลืมเอาเม็ดออกนะ ใครหั่นมะนาวแล้วบีบไปทั้งเม็ดน้ำยานะติดคอนะครับผมบอกเลย โอเค ขั้นต่อไปนะครับก็จะมาแค่2อย่างที่เราต้องโดนไฟโดนความร้อนเนาะก็คือหมูสับ หมูเนี่ยผมก็จะใส่ไปตอนยังไม่เปิดไฟนะใส่หมูใส่น้ำแล้วก็เปิดไฟนะครับแล้วก็ยีไปเลย ยีไปเลยถ้ามันแห้งไปเติมน้ำได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ ยีรวนๆหมูจนเนี่ยมันอย่างนี้มันได้เป็นอย่างนี้นะเนี่ย แยกกันดี ทีนี้หมูได้แล้วก็เอาไปพักไว้นะทีนี้เราจะมาลวกวุ้นเส้นกันนะครับผมวุ้นเส้นเนี่ยก็เติมน้ำนะรอน้ำเดือดเนี่ยใส่วุ้นเส้นปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บเดียว นาทีนึงไม่ถึงด้วยบางที เนี่ยจุ่มไปปุ๊บเนี่ยหายไปเลย <laughs> ช้อนขึ้นมา แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะไปทำน้ำยำกันต่อนะฮะ ส่วนของน้ำยำเนี่ย ไม่ยากนะผมใช้หน่วยเป็นทัพพีแล้วกันทัพพีผมไม่ชัวร์เนี่ยผมใช้น้ำปลา คือผมตวงด้วยทัพพีผมจำไม่ได้ว่ามันกี่ช้อนโต๊ะนะ ก็ใส่น้ำปลาไปนะครับใส่มะนาวเนี่ยผมมั่นใจว่าผมใช้แค่ลูกเดียวแต่ผมหั่นไว้เยอะเท่านั้นเองหั่นเผื่อ เนี่ยมะนาวใช้แค่ลูกเดียวนะเนี่ย3ซี่แค่นั้นเอง มะนาวเสร็จแล้วใส่น้ำเชื่อม ในที่นี้ผมขอใช้เป็นน้ำเชื่อมแล้วกันนะน้ำเชื่อมมิตรผล ถ้าใครเป็นน้ำตาลก็อันนี้ปรุงแล้วแต่ความชอบนะ แล้วก็น้ำมะนาวดอง <laughs> เกือบลืมน้ำมะนาวดองอีกหนึ่งนะครับ1ทัพพี ส่วนพริกเนี่ยตามที่ชอบเลยแล้วแต่ใครอยากแซ่บ ใส่เยอะๆได้ ใครไม่ชอบกินแซ่บก็ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ <laughs> จากนั้นนะผมก็จะใส่พวกผักที่เตรียมไว้แล้วเนี่ย มะเขือเทศหอมใหญ่เนี่ย อย่างนี้เลย จากนั้นใส่หมูอะหมูที่เรารวนเอาไว้เนี่ย ใส่ไป เครื่องพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตามชอบนะว่าใครแบบชอบกินเครื่องเยอะเครื่องน้อยนะฮะ นี่แล้วก็ ใส่วุ้นเส้นวุ้นเส้นที่เราลวกไว้ ถ้ามันเป็นก้อนไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยลงไปโดนน้ำยำเนี่ยเอาคลุกแค่นี้เรียบร้อยแล้วฮะ คืนตัว กลับมาเหมือนเดิมเป็นเส้นๆเหมือนเดิมแล้วนี่ หลังจากนั้นนะครับพอคลุกได้ระยะหนึ่งเราก็เนี่ยเติมถั่ว เสร็จแล้วทำอะไรต่อเนี่ยสุดท้ายแล้วครับต้นหอมผักชีโคตรง่ายเงี้ย แล้วก็คลุก เสร็จก็เตรียมใส่ชามได้เลยนะเตรียมใส่ชามใส่จานตักเสิร์ฟได้เลยฮะเนี่ยแค่นี้เอง อ๋อใครจะใส่กุ้งแห้งก็ได้นะเมนูนี้ใส่กุ้งแห้งด้วยก็ดีนะครับผม ทีนี้มาเสิร์ฟกัน แค่นี้เลยฮะไม่มีเลยเนี่ย ยำเสร็จแล้วตักใส่จานเสิร์ฟ เสร็จแล้วครับยำวุ้นเส้นผมง่ายไหม ง่ายใช่ปะล่ะ <laughs> ฉะนั้นก็ถ้าเมนูง่ายๆอย่างนี้ก็ขอให้ทุกคน enjoy กันนะครับ